โดนโกงอีกแล้วจะซื้อหรือขายรหัส ROV โดนโกงทุกทีปัญหานี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจแท้มีผู้ติดตาม 100,000 ขึ้นไป เพจขายรหัส ROV ที่กำลังมาแรงมี ID rank คอน skin rare เพียบราคาเริ่มต้น 50 บาท ID สะอาดมีประกันหลังการขายใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม โอเคนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับผมนะขอเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับผมนะฮะผม stream เกมนะอยู่ใน Twitch ทุกวันนะครับผมนะฮะก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับผมนะฮะไว้ใต้คลิปนะก็อย่าลืมแวะมาทักทายกันได้นะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็อยู่เกม ROV นั่นเองนะครับผมนะผมก็จะพาท่านผู้ชมนะมาดู skin ของทันจิโร่นั่นเองนะฮะแต่ว่ารอบนี้เป็นเขาเรียกว่าผมเอามาใส่ในของตัวอาเรนนะครับผมนะฮะก็เรามาดูกันดีกว่านะฮะว่า skin ของทันจิโร่แล้วเป็นรูปแบบของ อาเรนนะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเรียกว่าคิริโตะกันแล้วกันนะจะได้ เข้าใจไม่ยากเนาะโอเค ก่อนอื่นเลย รอบนี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำเอฟเฟกต์ติดแล้วด้วย โอ้โหตีเป็นน้ำนะครับผมนะวุฒเท่มากครับผมนะ ปานวารีปานไร โอเคฮะ4 ครั้งแล้วลองดู โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียโคตรเท่เลย ฟันรัวๆฮะ เฮ้ยเท่ว่ะ ดูดิ โอ้โหโอ้ ฟันรัวๆฟันรัวๆเฮ้ยถือ คิดเห็นกันยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับว่าเข้ากันหรือเปล่านะหรือว่าชอบกันหรือเปล่านะสำหรับเป็นตัวโมเดลของอาเรนนะฮะ โอเค4กับ2เฮ้ย โว้เท่มาก เฮ้ยเหมือนในอนิเมะเลยแบบว่าเวลาสไลด์ไปอย่างเงี้ย เอ้ากูปิดแล้วกูดาวแล้วไม่ใช่เหรอ โว้เนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยเอฟเฟกต์แม่งโคตรสวยอ่ะมันเหมือนในอนิเมะเลยฮะอนิเมะก็คล้ายๆอย่างนี้แหละ โอ้ปานวารี โอ้แต่มองไม่เห็นตัวเลยฮะ นี่ครับผมฮะพุ่งไปว่าความเร็วแสงอย่างงี้เหรอเหี้ย น่ากลัวจัด โอเคฮะเดี๋ยวดู ulti กันบ้างดีกว่า โอ้ เชี่ยมาละ เปิดปานตะวัน เฮ้ย CU2 เปลี่ยนด้วยดูดิ เนี่ย นี่ครับผม ตีตีตีแล้วก็บโอ้ยเยี่ยมโอ้ยโห ไอ้โคตรเท่อะ ไอ้ปานตะวันน่ากลัวมาก มาใหม่ดิเทน เอฟเฟกต์โคตรอลังการเลย ไฟอะปานตะวันอะโอ้โหเฮียโคตรสะใจเลยเฮีย เฮ้ยแม่งสะใจจริง ปุ๊บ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 แล้วก็ปิดท้าย โอ้ยเดี๋ยวเพื่อน แล้วก็บุ๊บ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 โอ้โหโคตรสะใจเลย เนี่ยไอ้ผมว่าสวยดีว่ะไอ้เหี้ยสวยมากอะ บุ๊บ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  ulti ก็ไม่มีอะไรครับผมนะ ulti ก็จะมีรูปอนิเมะขึ้นข้างๆฮะ บุ้มนะครับผมแล้วก็ลงมาก็จะมีมังกรรอบเนี่ย โอ้โหมันเป็นมังกรเหรอวะ มังกรเพลิงงี้เหรอผมไม่แน่ใจว่าในเมมีหรือเปล่านะเพราะผม ไม่ค่อยได้สังเกตว่ะแต่มังกรน้ำน่าจะมีอยู่ มังกรวารีอะ ฟัน เราเอาของดิ เอาของใหม่เลย โอ้แรงมากเฮ้ยโห ไอ้เชี่ยแรงจัง ไอ้เทนออกของเต็มแล้วนะไอ้เหี้ยคอมโบเดียวอะไรแม่งแรงชิบหายเลย ถ้ามันตีด้วยนี่ตายเลยเนี่ยโอ้โหเฮ้ย ไอ้เหี้ยมันแรงขนาดนี้เลยวะไอ้เนี่ยอันนี้ขนาดแค่คอมโบเดียวเนี่ย โอ้โหเกือบตาย โอ้ยแล้วไอ้ผมเพิ่งเห็นว่ามันมีเอฟเฟกต์ไฟขอบจอด้วยนะทุกคนสังเกตดูดิ มันเป็นปานวารีอะ ไม่ใช่ปานวารีปานตะวันอะแล้วมันจะใช้ไฟตลอดเลยเหรอ ไอ้ แล้วจะกลับไปใช้ปานน้ำไม่ได้เหรอ ตายเมื่อไหร่กูว่าเนี่ยตายเลย โอ้โหโคตรแรงเลยอเลนแม่ง ปานวารีโคตรแรงไอ้ปานตะวัน สุดยอดมาก อ๋อถ้าตายก็จะกลับเป็นใช้ปานน้ำเหมือนเดิมอะ เดี๋ยวลองดูดิว่า ปานน้ำก็แรงเลยบอก บุบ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 ปานน้ำก็แรงฮะโอ้เกือบตาย เฮีย โคตรเท่ ไปปรับอสูรไล่กันดีกว่าทุกคน ผมว่าคอมโบเดียวตายเอาเชื่อมปะ นี่ไงกูว่าแล้วคอมโบเดียวตายเฮียโคตรแรงเลยเอาของเงี้ย เนี่ย โอ้โห คือมันมีตีเร็วเนี่ยตีเร็วมันเท่าไหร่วะ ตีเร็ว220มันตัน200ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดอะตีเร็วเกมเนี้ย คอมโบแม่งแรงจริง ลองเรียก Dark Slayer God มาดิ โอ้ ยังไม่ตายโอเคไม่เป็นไร ผมว่าปานเพลิงแม่งเท่กว่าเยอะเลยวะ ไม่รู้ว่าแล้วแต่คนนะ แต่ผมชอบปานเพลิงมากกว่าวะปานเพลิงมันสะใจดีอะ เนี่ยผมนะเปลี่ยน ที่ โอ้โหสะใจมาก <laughs> ผมจำไม่ได้นะเป็นอนิเมะแม่งปานตะวันนี่โกงสุดแล้วปะ เขาเรียกว่าเป็นต้นตำรับของ ปานหลายๆปานเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยนะผมก็ไม่ได้แบบ แฟนการ์ตูนเรื่องนี้โอ้โหกระโดดปีศาจร้ายค่ามานะ น่าจะโหดสุดแล้วปานนี้ นะครับผมนะมันต้องเป็นผู้ถูกเลือกด้วยป่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีปานตรงหน้าผากเนี่ยครับผมนะ เกียร์โคตรเท่โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ไม่น่ามีอะไรละนะก็ถือว่าพามาดูเฉยๆก็คิดเห็นกันยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมว่ามันเท่หรือเปล่าหรือว่ามันเข้ากันไหม มันเข้ากับในอนิเมะไหมแต่ถามว่าเข้าไหมเหรอผมว่ามันไม่ค่อยเข้านะฮะถ้าตามอนิเมะนะอนิเมะมันแบบมันไม่ค่อยฟันอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยฟันรัวๆอย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันจะแบบว่ามันจะแบบไปเป็นท่าเป็นท่ามากกว่าหรือฟันรัวอย่างเงี้ยวะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เท่าที่ผมไปดูมามันไม่ได้ฟันรัวอย่างเงี้ย มันจะข้ามแบบใช้เป็นท่ามากกว่า ค่อยๆทีละท่าถ้าฟันก็ครั้งหนึ่งเงี้ยมันไม่ได้แบบมันไม่ค่อยมีแบบฟันรัวๆเลย เอ้าปานไฟหายแล้วนี่หว่า เอาทิ้งไปสักพักปานไฟก็หายวะ โอเคนะก็ไปผมจะไปในคลิปหน้ากันแล้วกัน ไป เรียบร้อย